ไหว้พระนะคะ ไม่ได้ไหว้พระหลายมือแล้ว เป็นเดือน 8 เดือนแล้ว
อุดหนุนได้ค่ะอุดหนุนได้
แม่นแล้วมันจะไก่กระมูลบ่ไหวเทียเนาะ
เอาแต่งหน้าแล้วแล้วก็แม่นออกมาแล้วเนาะไม่ได้ไหว้น้ำมัวหรือ
แต่
ส่งได้เลยค่ะ
ย่างออกมาแล้วก็จังเอิญมาไหว้พระ
สาธุเอาแกะส่งฝาเลยจ้ะพี่จ๋าขอให้โชคดีจ้ะ
แย้งเลยล่ะ แย้งเลย
สวัสดีค่ะ
ตามหาผู้ใด
ฟังหมดนะ
เฮ้
น่าจะบ่มีเน็ตคือกันนี่ไอ้ทัดนี่
ได้ค่ะ
หารับของมันอยู่บักโดดเนี่ย
ได้เดี๋ยวโทรเบอร์เอากับนัด แต่ว่าเบิ่งกันเบิ่งยูทูบได้อยู่
ขอให้โชคดี
นั่นน่ะสินั่นน่ะสิ
มะม่วงมัน
นะคะสาธุ5 ทุ่มอย่าไปไกลเด้อจ้ะที่หน้าหาดหมอลำเลยคุณหนูรับแจกทองคำอย่างแน่นอนค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ บูธบอสแคร์นะคะ เสียงจากบูธบอสแคร์นะคะวันนี้เราออกมาขายของเหมือนเดิมแล้วนะคะทุกคนค่ะ
มารับที่กิจกรรมก็ได้นะคะรับ
ตอนนี้บูธบอสแคร์พร้อม
กลับมาขายปกติเลย
จำหน่ายแล้วนะคะ เอาออกมาสาเนาะวันนี้ออกมาสาเด
ผู้ใดเลือกเรียบร้อย
เอาใจพัน
อาจจะใส่
พี่จ๋ามานี่มองคือซื้อยังส่งยัง
ขั้นถือกินเหม็นๆจังเลยกับอาจจะใช่ว่าอาบน้ำด้วยจ้าแม่
ซื้อขวดละ10 บาทแต่คุณพี่ขวดล้วงไข่หนึ่ง
โอ้ยจะเป็นบอก
รางวัลรุ่นของพรีเมียมค่ะไม่ว่าจะเป็นเสื้อยืดนะคะหมวกไฟแช็กพา
บูธผลิตภัณฑ์
จาก ผู้หญิงได้ทีเนี่ย ลอง5 ขวด1แพ็คค่ะ
ฟังหมดเลย
ให้คุณพี่เขาหน่อยลอง5 ขวด
ก็เหมือนกันนั่นแหละ
นี่การเชื่อมต่อช้าแล้วนี่
นี่ก็5 ขวดอ่ะคุณพี่จ๋าหยิบมาก่อน1 ใบจ้า
อาบน้ำกันไหมเนาะ
ก็เบอร์หานัดกันตอนนัดอยู่ข้างหลัง
เป็นได้
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับที่เขามาหอดสถานงานเพื่อเรียบร้อยเลยนะครับมีผู้เสียงจากบูธผลิตภัณฑ์บอแค่นะครับพี่น้องครับผลิตภัณฑ์ของพี่บอยศิริชัยพอเดอร์นะครับยางมาไทยเดือดเด่นโยพียางมา
ค่ะ
ถามข่าวสกอนเริ่มหนาวแล้วนะครับ
ใช่ อากาศหนาวแล้วดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ ทุกๆท่านค่ะ
เสียงเสียบขี้มูกไหม
ส่งเปี้ยวหุมกับหมอนได้นี่มานอนฟังล่ามานอนฝ่อมาล่ำจนหัวตลอดสอดแจงว่าให้เมื่อได้แม่มือนี่
เนี่ย มาล่ำกับพี่น้องเก่ากันนะเนี่ย
<laughs> ส้มล่ำสอดแจงนะคะ
ครับ
วันนี้งานฟรี วันนี้งานฟรีในอ่อมสังกะสีไว้ซื้อเพื่อตีเด็ก เพื่อมีคนตีกัน เพื่อมีการทะเลาะวิวาทกันที่ได้คุ้ม
เอาใช่ครับ ทะเลาะวิวาท
อาการได้
ใช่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 
หันหลังใส่กล่อง
งาน นี่ ใช่แล้วครับขอบคุณครับเดี๋ยวยังมาหาลูกก็ได้นะครับพี่ครับ
ไหน อันนี้ 290 บาทจ้าแม่
ฝากหน่อยจ้ะ การค้าออกนี่ไหม
เบิร์ดจ้า
ขาจะ
มันก็ตำเลยวะ
หมุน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  การเชื่อมต่อช้าพะนะน้อง